กระโดดครับ กระโดด กระโดดครับ กระโดด เห็นแต่น้ำขุ่นๆ พุ้น ไฟฟองอากาศจุดๆๆๆ ขึ้นมานะครับพุ้น เป็นตาได้ซ้ำนะครับแนวนี้ เป็นตาได้ซ้ำ มันขึ้นอันนี้หลายครับ ผมได้สับ มาแบบไวนะครับ จุลุยขึ้นมาก็ใส่โลด บ่ต้องอันนี้ <coughs> แต่ว่าฟองอากาศขึ้นอยู่หม่องหั้นนะครับ กระโดดเลยนะครับดอกนั้น แต่ว่าปลาค่อยๆ จมลงไปอยู่ เนี่ยเห็นปลาค่อยๆ ลงไปนะครับ ฟองอากาศขึ้นฟดๆๆๆ อยู่นั่น มีโอกาสได้ซ้ำนะครับ แนวนี้ นี่มาฮอดพี้ละ โอ้ย จมลงไปละ บ่ทัน จมครับบาดนี้ เรียบร้อย จบ บั้งนี้น่าจะอยู่ บ่ทัน บ่ทันครับ บ่ทัน บ่ทันครับ ตัวนี้ โอ้ย ปลามาขึ้นทางนี้ ครับนี่ ปลาตัวนี้นะครับ มาเบิ่งว่า มาลุ้นนำกันว่าสิได้จักโลนะครับ จุดสับนะครับ ผมได้ซ้ำเอานะครับ ปลาตัวนี้ จุดสับ บั้งแรกโดนตัวนี้ทะลุออกแก้มนะครับ นี่ ทะลุออกแก้ม ตัวนี้ฮอยตัวนี้ซ้ำนะครับ ซ้ำปลายคางนะครับ มันถากนะครับ บาดนี้จุดอยู่เลยนะครับ นี่ครับ กระบาลนะ ตรงนี้เลยครับ นี่ จุดที่น็อกเลยนะครับ นี่ เข้าตัวนี้ ข้างนะครับ เขาปลายคาง แต่ว่าหาแผลบ่เห็น นี่นะครับ สับนี่ จุดซ้ำนะครับ นี่ สับเข้านี่ทะลุออกตัวนี้น็อกนะครับ ตัวนี้บั้งแรกเข้านี่ทะลุออกนี่นะครับ นี่ ซ้ำเป็นซ้ำนะครับ ปลาตัวนี้ซ้ำ ซ้ำ ตัวนี้โดนข้างอยู่น้อยหนึ่งนะครับ มาลุ้นนำกันว่าสิจักโลนะครับ ส่วนตอนมุดเอา ผมบ่ได้เอาขากล้องไป บ่เห็นนะครับ 5 โลเท่าใด 5 โล 2 5 โลขีดนะครับ 5 โลขีด ปลาตัวนี้ 5 โลขีดนะครับ นี่ ซ้ำเป็นซ้ำนะครับ โอเคนะครับ